สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ มาครับเช้านี้ ไป ยามลอบกบมาแล้วครับ บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำนะครับ มื้อนี้ก็ ให้มื้อแลงวันนะครับ ใส่ลอบหกหลังครับนี่ลอบ หกหลังมีลอบ แงบ ลอบสิ่งนะครับ สามหลังแล้วก็ลอบใส่ปลานะครับเอามาดัดแปลง เป็นลอบกบ
ได้กบตัวใหญ่เริ่มเทิม
<laughs> ตัวหน่อยมานำครับมื้อนี้
นี่ไงได้กบด้วยพ่อจ๋า
อืม เอานี่ครับ
โดย
เช้านี้ก็ถือว่า ใส่ได้เลยครับได้สองแต้มนะครับนี่ได้กบใส่ สวยๆนะครับ นี่นี่แต้มหนึ่งนะครับ
นี่แต้มหนึ่งดิ
จ้า
แต้มหนึ่งตัวใหญ่
ที่เหลือบ่เข้านะครับ เป็นเสียงห่าง เมื่อวานก็ได้สองแต้มนะครับมื้อนี้ก็สองแต้ม เอานะครับ วันนี้ก็ สิเข้าบ้านแล้วนะครับ จังใดฝากติดตามนะครับเพจอีสานบ้านโนนทองหลางนำเลยครับ สวัสดีครับ